Camry Hybrid 2.5 Hybrid Premium ปี 2018 สวย ๆ เลยนะ สีขาวมุก ฟังก์ชันแบบจัดจุก ๆ เลย ใครที่ชื่นชอบความหรูหราอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับในตัวนี้นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็สบาย ๆ Camry Hybrid 2.5 Hybrid Premium ปี 2018 สวย ๆ เลยนะ สีขาวมุก สวยจะจัดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการประหยัดก็สุด ๆ เหมือนกันนะครับสำหรับในตัวนี้ด้านหน้าโปรเจคเตอร์มีให้สวย ๆ นะครับ ไฟ daytime มีให้นะครับ แล้วก็ในตัวของไฟเลี้ยวของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างของเขาก็ไฟตัดหมอกครบๆกระจังหน้าสวยมากนะครับแล้วบอกเลยสีขาวมุกนี่พิเศษมากนะ สวยมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบความหรูหราอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับในตัวนี้กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ มือเปิดตัวนี้เป็น smart key แล้วนะครับ ส่วนตัวของล้อนะครับเดิมๆมาให้เลยนี่นะครับ ออกแบบเป็นสีเทาเล็ก ๆ ด้วยนะ ในตัวนี้นะครับก็ดูเข้ากันกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านท้ายนะเดิมๆนะครับ ผมโครเมียมคาดแบบยาวๆ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะใส่ของใส่อะไรได้เยอะนะครับ เดินทางได้นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็สบายๆมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยคันนี้ภายในเบาะน้ำตาลพวงมาลัย3ก้านที่เขาว่ากันว่าสวยเป็นยังไงไปดูกันครับ มาเชิญเลยด้านในเอาครบๆเลยนะ ฟังก์ชันแบบจัดจุกๆเลยด้านหน้าขวามือก่อนเลย parking sensor ตามด้วย blind spot monitor นะครับช่วยเตือนนะครับมีแสงให้เตือนตรงนี้เวลาที่มีรถจะแซงหรือมีรถที่มาอยู่ใกล้ๆนะครับผมแล้วก็ช่วยเรื่องของการลื่นไถลในตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับผมนี่จัดมาให้ระบบช่วยเบรกนะครับเมื่อกำลังแบบจะจิ้มกับคันหน้าเล็กน้อยนะครับในตัวนี้ก็มีให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการปรับเรื่องของฟังก์ชันของเบาะนะได้ถึง 2 ฟังก์ชันด้วยกัน 2 แบบด้วยกัน2 Memory ด้วยกัน การปรับเบาะนะครับก็ปรับได้ถึง2 Memory ด้วยกันจดจำไว้นะครับผมใครที่นั่งใครที่ขับก็เลือกใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะครับดูนี้ก่อนเลยพวงมาลัยตัวนี้ multifunction ควบคุมการทำงานต่างๆ จบที่พวงมาลัยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสเครื่องเสียงนะใช้งานได้ง่ายเลยนะครับเพียงแค่แบบปลายนิ้วเท่านั้นนะครับส่วนแอร์ตัวนี้เป็น auto นะครับม่านไฟฟ้านะครับผมเปิดปิดได้นะครับ Eco Mode EV Mode นะครับแล้วก็ที่เป่าเบาะมีที่ไหนนะครับผมมีที่เป่าลมที่เบาะด้วยนะครับเพิ่มในเรื่องของแบบความสบายนะครับก็ลดการอับชื้นหน่อยเวลาที่แบบเราขับรถเดินทางไกลๆนะครับ power outlet นะครับ USB aux นะจัดมาให้ครบๆแล้วก็ความสวยงามใส่มาให้อีกกับ carbon boot นะครับมาให้ครบเลยนะครับสวยนะครับลงตัวมากๆกับคันนี้เบาะไฟฟ้านะครับเบาะนั่งนะฮะแล้วก็สามารถปรับได้หมดเลยไฟฟ้า 4 ตัวด้วยนะครับผมครบๆแบบนี้ แล้วคนที่นั่งด้านหลังนะของผู้โดยสารสามารถควบคุมการทำงานต่างๆ ของรถได้ด้วย ปรับแอร์นะครับเครื่องเสียงต่างๆ ม่านต่างๆ จัดมาให้ได้แบบครบๆแบบนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่า โอ้โห คันนี้เป็นเยอะขนาดนี้ราคาเบาขนาดไหน เดี๋ยวไปดูราคาด้านนอกกันไปดูกัน กับราคาคันนี้นะครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้น เบา ๆ แบบนี้รีบโทรมาเลยที่เบอร์โทรศัพท์ 083 777 7747 และ 083 777 7757 อย่าช้าถ้าช้าแล้วคุณจะพลาดสวย ๆ แบบนี้ ฝากช่องทางการติดต่อของโตโต้คาร์ไว้ด้วยขึ้นไว้ให้แล้ว กดติดตามซะนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ดูรถตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ